มาอยู่กับทีมงานของ เถ้าแก่เชษครับ เป็นงานเคลียริ่ง เคลียร์ดินครับพี่น้องเคลียร์ดิน อ่าต้องเอารถแมคโคร มาเคลียร์อย่างเดียวครับ ดู การ slope สวยงามครับฝีมือ ของเถ้าแก่ขับเองครับวันนี้ ขับเองกับมือครับ เป็นลูกชายครับ ลูกชายของเถ้าแก่ ถือว่าฝีมือเหมือนกันครับฝีมือเนียนๆ เป็นงานฝีมือ SANY SY หนึ่งสามห้า ซี ครับ ไม่แกะกล่องครับ เถ้าแก่ว่าไม่แกะกล่องมาสี่ปี บรรยากาศตอน เย็นๆครับผมพี่น้อง ถือว่างานดีครับทีมงานนี้ งานเข้าตลอด ไม่ว่าจะหน้าฝนครับ ฝีมือดีงานงอกตลอดครับ อยู่ติดถนนดำเลยครับตรงนี้ ถนนดำ น่าจะทำปั๊มน้ำมันครับ ความลึก ถมที่นี่ประมาณประมาณสี่เมตรครับ โอ้หลายพันเที่ยวครับพี่น้อง หลายพันเที่ยวเลย ต้องเก็บสายไฟข้างบนด้วยครับ ฝีมือครับงานเนียนๆ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ